สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสเปนกรุงมาดริดหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยและดินถล่มอันเกิดจากพายุฝนตกหนักในหลายแคว้นทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของสเปนโดยเฉพาะที่แคว้นบาเลนเซียความรุนแรงของพิบัติภัยในครั้งนี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่บ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทประชาชนชาวสเปนและโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียและความโศกเศร้าขณะเดียวกันก็หวังว่าการปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือจะพบผู้ที่รอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นอันเป็นผลตอบแทนของความพยายามทุ่มเทเสียสละในการช่วยเหลืออย่างไม่ลดละทั้งขอให้ทุกๆคนมีขวัญกำลังใจที่จะผ่านพ้นพิบัติภัยในครั้งนี้และให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนายสุนาถบุญนาคนายสุนาถบุญนาคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตรของนายทอกับนางทิติบุญนาคในวัยเด็กเข้าศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนเทพศิรินทร์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้านชีวิตการทำงานดำรงตำแหน่งประธานบริษัทปาริฉัตรจำกัดส่วนชีวิตครอบครัวสมรสกับนางกรองใจบุญนาคนามสกุลเดิมยิ่งเจริญมีบุตรสองคนขณะที่มีชีวิตอยู่นายสุนาถบุญนาคเคยถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นการส่วนพระองค์นายสุนาถบุญนาคถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี หก เดือน
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้เสด็จเข้าพระวิหารทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิษณุโลกได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุดในประเทศไทยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดศิลปะสุโขทัยเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา แล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามยิ่งถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยและเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิมเนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยความว่าพ่อขุนศรีนาวนำถมทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ ในส่วนพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์รัชกาลที่หกแห่งกรุงสุโขทัยทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางมีพระวิหารสี่ทิศมีพระระเบียงสองชั้นทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารและในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานปัจจุบันพระเทพรัตนมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา สองร้อยยี่สิบหก รูป โดยตลอดเส้นทางที่เสด็จผ่านราษฎรต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องโดยต่างปลาบปลื้มปิติที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกเป็นครั้งที่
ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลจากโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาจังหวัดนนทบุรีตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนี้ยังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีด้วย